กิจกรรมโครงการครูป่าไม้เกิดจากพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงห่วงใยเรื่องทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า และทรงประสงค์ให้ช่วยกันปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า เพื่อให้เกิดความรักและหวงแหนตลอดจนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ โดยมีพระราชกระแสรับสั่งให้เริ่มต้นสอนการอนุรักษ์ป่าไม้ตั้งแต่เด็ก ซึ่งอาจเริ่มในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อให้เด็กเกิดความรักและหวงแหนในทรัพยากรป่าไม้ และร่วมสงวนรักษาป่าไม้ไว้
กิจกรรมสร้างงานและสามัคคี โอเค สุดยอด
โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริบ้านหญ้าคา จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า อุบลราชธานี ได้เริ่มจัดการเรียนการสอนกิจกรรมโครงการครูป่าไม้ สนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อเนื่องจนมาถึงปีปัจจุบัน โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ได้เริ่มกิจกรรมการเรียนการสอนระหว่างเดือนมิถุนายน ถึงเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโรงเรียนเป้าหมายที่ตั้งรอบพื้นที่ป่าอนุรักษ์จำนวน สาม แห่ง ได้แก่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแก่งสีโคตร ตำบลโนนก่อ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เนวินสกิมชอ ตำบลคอแลน อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี และศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนชุมชนป่าหญ้าคา ตำบลโนนก่อ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีการบูรณาการครูป่าไม้จากหน่วยงานในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ได้แก่ โครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม สถานีควบคุมไฟป่าบุญทริกยอดมน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ในกิจกรรมด้านต่างๆ เช่น การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า การป้องกันไฟป่า การเพาะชำกล้าไม้ การคัดแยกขยะ ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ เป็นต้น เพื่อให้เด็กๆได้รับความรู้ ความเข้าใจ ความเพลิดเพลิน สนุกสนาน สอดแทรกผ่านกิจกรรมต่างๆ ได้เห็นภาพ เกิดทักษะ และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้จริงทั้งในปัจจุบันและอนาคต ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี และเกิดการมีส่วนร่วมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างยั่งยืนต่อไป
สนุกไหมวันนี้ไปเที่ยว
สนุกมากค่ะ
อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ไหม
ยากค่ะ
ก็นักเรียนก็บอกว่าอยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปนะครับ อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับทางโรงเรียนก็สนับสนุนนะครับเต็มที่นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดี นะครับแล้วก็ว่าก็ได้ประโยชน์อยู่นะครับ